สภาพบ้านไม่ได้ฉาบปูนและไร้ประตูหลังนี้ แม้จะไม่สวยงามเหมือนบ้านหลังอื่นๆ แต่บ้านหลังนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของพี่ก้อย หรือนางพิมพาทองโชติชาวตำบลอ่าวใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดตราด เพราะเธอมีสถานะเป็นสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตตำบลอ่าวใหญ่ และใช้สถานะที่มีอยู่กู้เงินซื้อที่ดิน และเป็นทุนในการสร้างบ้าน ทั้งที่ก่อนหน้านี้ที่ดินผืนนี้เป็นของครอบครัว แต่ด้วยเหตุจำเป็นบางอย่างทำให้ต้องขายไป และเมื่อที่ดินถูกเปลี่ยนมือ จึงตกอยู่ในสภาพคนไร้ที่ดินทำกินและไร้แหล่งที่อยู่ชัดเจน แต่วันนี้ไม่ได้เป็นเช่นนั้นแล้ว
แล้วเราก็อยากจะมีที่ของเราเอง แล้วบังเอิญที่ตรงเนี้ยเมื่อก่อนก่อนที่แม่จะเสียแม่เขาเคยซื้อไว้ แล้วเขาก็ไปขายต่อให้คน ขายต่อให้อีกคนนึงอ่ะ แล้วทีนี้เราก็ ไปบอกลุงกำนันนะเนาะว่าให้ช่วย มาถ่ายที่ตรงนี้ให้เราทิ้งแล้วก็ให้เงินมายกบ้าน แต่พอเขาช่วยแล้วชีวิตเรามันก็ดีขึ้น เพราะว่า เมื่อก่อนก็ลำบากเนาะเหมือนว่าไม่ได้เงินตรงนี้มาช่วยมัน ก็ลำบากอะ
กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตตำบลอ่าวใหญ่ ถือกำเนิดขึ้นเมื่อปี 2536 และมีจุดประสงค์เพื่อกระตุ้นให้สมาชิกมีวินัยในการออม มีแหล่งทุนในชุมชน เน้นการสร้างอาชีพ โดยผู้ที่มีภูมิลำเนาในตำบลอ่าวใหญ่ ก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกกลุ่มได้ทุกคน โครงการช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบปัญหาไร้ที่อยู่อาศัยของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตตำบลอ่าวใหญ่ มีนายไพโรจน์ จินดาวงษ์ อดีตกำนัน 8 สมัย และถือเป็นลุงกำนันไพโรจน์ที่ชาวตำบลอ่าวใหญ่ให้ความเคารพและรักใคร่ เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการขับเคลื่อน ซึ่งตลอดระยะเวลา 8 ปีในฐานะกำนันตำบลอ่าวใหญ่ ลุงกำนันไพโรจน์เน้นการขับเคลื่อนงานในด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต และความเป็นอยู่มาโดยตลอด เพื่อให้ลูกบ้านมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นด้านการออมหรือการพัฒนาอาชีพ แม้กระทั่งเกษียณอายุราชการในปี 2551 ก็ยังเล็งเห็นปัญหาคนไร้ที่อยู่อาศัยในชุมชน จึงใช้สถานะความเป็นประธานของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตตำบลอ่าวใหญ่ และอดีตกำนัน เข้ามาวางแนวทางการช่วยเหลือสมาชิก ตลอดจนวิธีการกู้ยืมเงิน เพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการซื้อที่ดินสร้างบ้าน รวมไปถึงวิธีการผ่อนชำระเงิน ที่เหมือนจะหนักเอาเบาสู้ไปกับชาวบ้านในทุกสถานการณ์
ก็ ได้ทำกลุ่มนี้ขึ้นมาแล้วหลังจากหยุด หลังจากที่เกษียณ อายุ 60 ปีแล้วเนี่ย ลุงก็มามองว่าตอนนี้ชาวบ้านของเราเนี่ยเดือดร้อนกันมากนะเดือดร้อนกันมากเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องที่ทำกินเรื่องการประกอบอาชีพต่างๆเนี่ย เราก็ได้มาปรึกษาทางคณะกรรมการกลุ่มออมทรัพย์นะลุงเป็นประธานกลุ่มออมทรัพย์อยู่ ก็ปรึกษากันว่าถ้าเราจะแก้ปัญหาให้ชุมชนจะแก้ปัญหาให้คนที่กำลังเดือดร้อนเนี่ย เราจะมีวิธีการทำยังไงเช่นเขาไม่มีที่อยู่เนี่ย ก็ได้ทางคณะกรรมการก็ได้เห็นด้วยว่าเราจะต้องช่วยเหลือเรื่องที่อยู่อาศัยที่ดินทำกิน แล้วก็สิ่งอื่นๆที่เขามีความเดือดร้อน
กรณีของอาคมจิตอารีก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ได้รับการช่วยเหลือ หลังเขาประสบปัญหาหนี้สินจากการประกอบกิจการร้านอาหารทำให้ต้องขายที่ดินที่ครอบครองอยู่ แต่ด้วยอีกสถานะที่เป็นสมาชิกของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตตำบลอ่าวใหญ่ ทำให้เขาได้รับการช่วยเหลือในการซื้อที่ดินกลับคืนมา เพื่อนำมาสร้างบ้าน สร้างกิจการที่เคยมีอยู่ได้อีกครั้ง
ทีนี้มาเปิดร้านอาหารขึ้นเนี่ยเราไม่ประสบความสำเร็จครับผม มันขาดทุนฮะ ผม เลยต้องไปกู้เงินนอกระบบมา เมื่อกู้เงินนอกมาผมก็เลย ไงมันทวีขึ้นทวีคูณขึ้นนะฮะเงินที่เราเสียไปมันทวีคูณขึ้นผมก็เลยมาปรึกษากับลุงกำนัน ลุงกำนันเลยแนะนำว่าคือเราไงฮะเราของมันหนักอ่ะเราแบกไว้อะฮะมันก็ยิ่งหนักถ้าเรา วางลงก่อนแล้วเรามาเริ่มใหม่ แล้วเมื่อมีแล้วเราเริ่ม ซื้อที่กลับผมก็เลยตัดสินใจขายที่กับลุงกำนัน แล้ว เพราะว่าขายที่กับลุงกำนันเนี่ยเพราะลุงกำนันก็ยังให้เรา ได้อาศัยใช่ไหมฮะแล้วก็ได้ทำกินก่อน แล้วเมื่อเขาบอกว่าเมื่อเราทำดีขึ้นแล้ว เราก็จะได้ ซื้อที่กลับ คือไงว่าซื้อที่กลับคืนนะฮะ เริ่มผ่อนใหม่นะฮะผมก็เริ่มทำมาเรื่อยก็ดีขึ้นเพราะทางกลุ่มได้ช่วยเราไว้
ไม่ต่างจากพุทธซ้อนศิลาอาจที่แม้จะมีที่ดินเป็นของตัวเอง แต่ด้วยทุนทรัพย์ที่จำกัดทำให้ไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายในการก่อสร้าง จึงประสานขอกู้ยืมเงินจากกลุ่ม เพื่อนำมาเป็นทุนทรัพย์ในการสร้างบ้าน อันเป็นสถานพักพิงดำรงชีวิตต่อไปได้
ตัวเองมีเงินอยู่แต่มันไม่พอ ก็บ้านยังไม่เสร็จยังอยู่ไม่ได้ก็เลยขอกู้ของกลุ่มออมทรัพย์มา100,000 บาทค่ะแล้วก็มันมีสวนอยู่ในนี้ ก็เลยมันแบบว่ามันอยู่ไกล มันก็ลำบากก็เลย มา สร้างอยู่ที่นี่มันก็สบาย เพราะว่าดูแลได้ทั่วถึง
แม้จะเกษียณอายุราชการแล้วแต่ลุงกำนันไพโรจน์ก็ยังมุ่งมั่นที่จะทำงานเพื่อชาวตำบลอ่าวใหญ่ต่อไป อาจด้วยความผูกพันและอยากช่วยให้ชาวบ้านพ้นจากความเดือดร้อน อีกส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะลุงกำนันเองก็เคยประสบปัญหาเช่นนี้ จึงรับรู้ได้ถึงความรู้สึกชาวบ้านที่ต้องประสบความทุกข์ยาก และที่สำคัญนั้น ผลของการเข้ามาขับเคลื่อนแก้ไขปัญหา คือความสุขที่ลุงกำนันไพโรจน์บอกได้อย่างเต็มปากเต็มเสียงในวันนี้
มันก็ดูแล้วหลังจากที่เราทำให้เขาเนี่ยที่เป็นตัวอย่างที่ผ่านมาเนี่ย ทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นเพราะว่าคนนะ ถ้า ไร้ที่อยู่อาศัยเนี่ย มันก็คุณภาพชีวิตมันก็ไม่ดีอ่ะอยู่ไปวันๆไม่มีที่อยู่อาศัยที่เป็นหลักแหล่ง การมีที่อยู่อาศัยเป็นหลักแหล่งก็เหมือนนกสร้างรังเป็นของตนเองนะ โดยที่ว่าไม่ต้องไปอาศัยคนอื่นเขาอยู่แล้วก็ไม่ต้องไป กังวลว่าคืนนี้ฉันจะนอนที่ไหนอะไรเงี้ย หรือว่าไปอาศัยที่สาธารณะไปอาศัยที่ทะเลมันก็แล้วว่าจะลำบากถ้าเขามีที่ดินสักนิดนึงแล้วเขามาสร้างบ้านเขาเองเนี่ย มันก็จะแลว่าสุขภาพเขาก็จะดีขึ้นยังไงไงก็ มันเป็นของเขาเองนะ ไม่ต้องมีความกังวลอย่างอื่น เรา เคยมีชีวิตที่ มีหนี้มีสินมาก่อนนะ การช่วยเหลือคนอื่นให้พ้นทุกข์เนี่ยความสุขนั้นมันจะเกิดมากระทบถึงเราด้วยถ้ายามใดที่ คนอื่นเขามีความเดือดร้อนแล้วเขาเอาตัวไม่รอดเนี่ยเหมือนเขาว่ายน้ำจะจมน้ำตายแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ยื่นมือเข้าไปช่วยเขาก็จมน้ำตายแต่ถ้าเรา ช่วยเขาขึ้นมาได้แล้วเขารอดพ้นเนี่ยก็คือนั่นแหละคือความสุขของเราคือเขามีสุขมีความสุขเราก็ต้องมีความสุขด้วย
ที่ดินเกือบ2ไร่ในตำบลอ่าวใหญ่ผืนนี้ แม้จะเป็นเงินที่กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตตำบลอ่าวใหญ่ซื้อ แต่สิทธิ์ในการครอบครองกลับถูกแบ่งให้สมาชิก7คน เพื่อสร้างบ้านที่อยู่อาศัยต่อไป และยังคงเป็นไปตามโครงการที่ลุงกำนันไพโรจน์กำลังเร่งผลักดันให้เกิดเป็นรูปธรรมอีกด้วย และไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ที่จะเดินหน้าโครงการนี้อีกในอนาคต หากลุงกำนันไพโรจน์คนนี้ยังคงเรียกว่าความสุขในชีวิต